สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตาม ยินดีต้อนรับทุกท่านครับช่องนี้ยกระดับจิตวิญญาณนะครับก่อนที่เราจะยกระดับจิตวิญญาณได้เราก็ ต้องปลุกให้มันตื่นรู้นะครับถ้าตราบใดที่จิตวิญญาณเราไม่ตื่นรู้เนี่ยมันก็ยังคงหลับมันก็ยังไม่อยากที่จะทำความดีครับมันก็จะไปทำสิ่งที่ เสียหายสิ่งลบๆสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยกับตัวเองกับสังคมอยู่ร่ำไปนั่นเองนะครับแต่เมื่อใดที่จิตตื่นรู้เนี่ยมันจะไม่ไปทำสิ่งไม่ดีละมันเริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะทำความดี นะครับไม่ว่าจะเป็นความดีด้านโลกความดีด้านธรรมะนะครับก็ปฏิบัติไปคู่กันพร้อมๆกันอย่างใดมากอย่างใดน้อยไม่เป็นไรนะครับขอให้มันมีจิตใจกำลังใจตั้งมั่นอยากทำดีและปฏิบัติไปเรื่อยๆตามกำลังใจ การปฏิบัติความดีนะครับมันขึ้นอยู่กับกำลังใจของเราด้วยบางคนกำลังใจเขาน้อยเขาก็ทำความดีน้อยหน่อย บางคนกำลังใจมาก นะครับเขาก็ทำความดีขั้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆเมื่อได้ขั้นใดขั้นหนึ่งแล้วในเรื่องของการทำความดีนะขั้นนั้นมันจะเป็นฐานหลักให้ยืนหยัดขึ้นมาและทำขั้นต่อไปได้โดยอัตโนมัติถ้าหากเราไม่สามารถทำความดีในขั้นเบื้องต้นได้หรือยังไม่ทำ โอกาสที่จะสร้างความดีขั้นสูงๆต่อไปนั้นก็เห็นทีจะลำบากนะครับและมันก็เป็นไปไม่ได้ที่มันจะเกิดความดีขั้นสูงขึ้นมาโดยเหมือนเนรมิตเข้ามาโดยที่เราไม่ได้เริ่มต้นทำความดีเลยใช่ไหมครับก็ผมก็นำตรงนี้แหละครับว่าทำอย่างไรใจเราจึงอยากจะมีกำลังใจในการทำความดีและเมื่อทำความดีแล้วทำอย่างไรนะครับวิธีการที่จะให้จิตของเราเข้าสู่ในสภาวะจิตในจุดต่างๆถ้าเข้าสู่จุดใดจุดหนึ่งได้ก็อย่างว่าครับจิตของเรามันก็มีฐานมันจะพัฒนาขึ้นไปอีกนะครับทีนี้ในทางพระพุทธศาสนาเพราะเราเป็นพุทธศาสนิกชน นะเราก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ เราไปปฏิบัติตามคนอื่นไม่ได้ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะบอกว่า เราปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าอย่างเดียวในตำราพระไตรปิฎกมีการเปลี่ยนแปลงมาคนมีการปรับเปลี่ยนเพราะนั้นเราไม่เชื่อใครเลยในพระไตรปิฎกเราเชื่อในอะไรต่ออะไรอย่างเดียวอันนี้มันก็เห็นทีจะในส่วนตัวผมท่านพูดถูกแต่ท่านเข้าใจผิดเข้าใจไม่ครบนะครับนี่แหละครับเป็นที่มาของคำว่าอวิชชานะครับเราใช้ปัญญาพิจารณาด้วยสามัญสำนึกว่าอะไรคือสิ่งที่ดี นะครับ เราก็น้อมนำเข้ามาปฏิบัติไม่จำเป็นว่าจะมาจากใคร นะฮะไม่จำเป็นว่าจะมาจากใครโดยเฉพาะหากมาจากพระอริยเจ้าคือพระอริยสงฆ์สาวกและสาวกที่มีปฏิสัมภิทาญาณมีความรู้พิเศษ มีคุณสมบัติพิเศษ เราก็ควรที่ต้องเชื่อเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าท่านผ่านกระบวนการ อบรมฝึกอย่างเข้มงวดจนท่านเชี่ยวชาญแล้วผ่านกระบวนการผ่านเส้นทางต่างๆมาจนครบ ท่านก็จึงมาแนะนำนะครับ หลายท่านก็ เป็นอรหันต์เข้าสู่พระนิพพานไป นะเราก็ดู คำแนะนำวิธีการที่ดีนำมาปฏิบัติกำลังใจของคนไม่เท่ากัน นะครับกำลังใจของคนไม่เท่ากันเราก็ขอให้แยกก่อนนะครับในสังคมทุกวันนี้ก็มีการที่จะ ไปกราบไหว้สิ่งที่นอกเหนือจาก พุทธศาสนา นะเขาระบุกันว่านอกเหนือจากพระพุทธศาสนาแต่ในส่วนตัวผมว่ามันคือส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา นะอันดับแรกเลยนะครับผมแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงรักษาคุณพระรัตนตรัยไว้ในหัวใจระลึกอยู่เสมอ นะครับอันนี้กำลังใจต่ำกำลังใจน้อยก็นึกถึงได้ กำลังใจมากเดี๋ยวท่านก็จะปฏิบัติความดีเข้มงวดขึ้นเองโดยธรรมชาติ นะให้ระลึกไว้ในใจว่าเนื้อแท้เนื้อหาสาระในพระพุทธศาสนาจริงๆแล้วก็คือการปฏิบัติใจในทางพุทธเราเนี่ยเพื่อให้ใจของเรา ลดออกจากกิเลสทีละน้อยละน้อย ไม่ต้องไปคิดอะไรมากให้เยอะแยะนะครับเดี๋ยวท่านจะเบื่อหน่ายเปล่าๆเราเป็นนักปฏิบัติเราเอาวิธีการเทคนิคในการเข้าถึงเลยทำอย่างไรให้ใจเราลดกิเลสและห่างออกจากกิเลส เมื่อเราทำได้แล้วจิตมันจะเริ่มพัฒนาและก้าวขึ้นไปสู่การตัดกิเลสได้ในที่สุด แม้ว่าชาตินี้ยังตัดไม่ได้ชาติต่อไปมันก็ตัดได้ อย่างเลวที่สุด เราต้องหนีอบายภูมิให้ได้ก็คือนรกเปรตอสุรกายและสัตว์เดรัจฉานให้ได้ก่อนทีนี้การที่จะนำจิตเรามาสู่กระบวนการตรงนี้ได้กำลังใจของคนไม่เท่ากันนะครับในการที่จะเข้า ในการปฏิบัติจิตในด้านธรรมะเนี่ย ก็ไม่เท่ากันเมื่อไม่เท่ากันจริตของคน นะ คนบนโลกเรามี108จำพวกนี่จริงๆแล้วมันมีมากกว่านั้นแต่ผมพูดไปตามคำโบราณ108จำพวก จริตพระพุทธเจ้าแบ่งไว้6กำลังใจ ไม่เสมอกันสักคนแตกต่างกันอย่างนับไม่ถ้วน นะครับด้วยเหตุนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนอกเหนือจากเนื้อหาสาระทางพระพุทธศาสนาแล้วก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาร่วม อย่างเช่น เรากราบไหว้เทวดาเรากราบไหว้วัตถุมงคลเรากราบไหว้พญานาคเรากราบไหว้ต้นหมากรากไม้นะครับหรือจะกราบไหว้ก้อนหิน สุดแท้แต่ว่าจะกราบไหว้อะไรนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นก็คือเราต้องมีคุณพระรัตนตรัยไว้ในใจ นะครับส่วนที่ผมกล่าวมาตอนหลังอันนี้ถ้าท่านจะกราบไหว้ศรัทธาตรงนี้ก็ได้ไม่ผิดครับแต่เราต้องเข้าใจด้วยว่า เนื้อหาสาระที่จะทำให้หลุดพ้นจริงๆไม่ใช่สิ่งประกอบเหล่านี้ นะครับเนื้อหาสาระจริงๆก็คือการปฏิบัติจิต ให้ได้มรรคผลนิพพานในส่วนของพระพุทธศาสนาส่วนที่เราประกาศไหว้บูชาส่วนนอกนี้อันนี้ให้เรามองด้วยว่าสิ่งนี้มันเป็นปัจจัยเสริมนะครับเสริมที่จะส่งให้กำลังใจเรา มีความอ่อนโยนมีความอ่อนน้อมเพื่อที่จะเข้าสู่พระศาสนาได้ในคราวต่อไป อย่างน้อยที่สุดการ ที่เรามากราบไหว้อย่างผมยกตัวอย่างการกราบไหว้เทวดาการกราบไหว้วัตถุมงคล สิ่งต่างๆพวกนี้ เป็นสิ่งที่ดีทำไมถึงดีครับ เทวดาก็คือเทวตา เป็น1 ใน 40ของกรรมฐานทั้ง40เป็นเทวตานุสติกรรมฐานการกราบไหว้เทวดาเป็นอารมณ์ระลึกถึงเทวดาเป็นอารมณ์ตายแล้วไม่ตกนรกไม่ไปสู่อบายภูมิ นี่คือ ที่พระพุทธองค์ท่านทรงแนะให้ปฏิบัติเพราะกำลังใจคนไม่เท่ากันเห็นไหมครับ การคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงมีบนโลกนี้มากมายนะฮะเราก็ดูว่าอะไรที่มันตรงกับจริตของเราหากเราไปกราบไหว้วัตถุมงคลล่ะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่ทางหลุดพ้นเขาพูดถูกแต่เขาถูกแค่ 50% เพราะว่าการกราบไหว้วัตถุมงคลไม่ใช่คำสอนที่จะทำให้เราหลุดพ้นมันคนละส่วนกันไงครับมันคนละส่วนกันแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปตำหนินะครับไปตำหนิเขาก็ต้องดูด้วยเขากราบไหว้แล้วเขาไปทำความชั่วอะไรไหม ถ้าเขากราบไหว้แล้วเขาปฏิบัติความดีนะครับด้วยความเคารพในวัตถุมงคลชิ้นนั้นอย่างเช่นคุณครูบาอาจารย์เป็นพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกนะครับท่านก็สอนให้ลูกศิษย์ลูกหาท่านปฏิบัติทำความดีมีเมตตารู้จักให้ทานรู้จักรักษาศีลนี่แหละครับเป็นปัจจัยเสริมที่จะทำให้จิตของเราเข้าสู่ พระพุทธศาสนาอย่างเต็มตัวและนำไปสู่การปฏิบัติเพื่อหลุดพ้นได้ในที่สุดเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นปัจจัยเสริมอย่างเช่นวัตถุมงคลเทวดาหรือ พระพิฆเนศอะไรก็แล้วแต่ท่านสอนให้คนเป็นคนดี เมื่อเราไปกราบไหว้แล้วเราก็ปฏิบัติความดีตามท่านเพราะกำลังใจ ท่านไม่ได้เข้ามาปฏิบัติด้าน เพื่อการบรรลุอรหันต์โดยตรงนะครับกำลังใจไม่เหมือนกันเพราะใจไปชอบด้านนั้นเมื่อใจไปชอบด้านนั้นก็ปฏิบัติตรงนั้นแต่การปฏิบัติตรงนั้นอย่าลืมนึกถึง พระรัตนตรัยไว้ในหัวใจด้วยและให้เข้าใจด้วยว่าการหลุดพ้นจริงๆนั้นคือคำสอนของพระพุทธเจ้าส่วนที่เราไปกราบไหว้พิเศษนอกเหนือจากคำสอนนั้นอันนี้ เป็นส่วนส่งเสริมกำลังใจนะครับให้เรามีใจที่อยากจะทำความดีการทำความดีนั้นอะไรก็ดีดีทั้งหมดครับขอให้เป็นความดีนะครับและมันเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าสู่พระศาสนาได้ด้วยอันนี้ส่วนตัวผมมองว่า ไม่ผิดนะครับไม่ผิดและพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ทรงห้าม การที่เรามีใจนึกถึง วัตถุมงคลอย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างวัตถุมงคลแล้วกันเพราะว่าผมก็อยู่วงการวัตถุมงคล นะ ในวัตถุมงคลนั้นมีรูปพระพุทธเจ้า มีรูปพระอริยสงฆ์สาวก มีพระธรรมคำสั่งสอนครบถ้วนอักขระขอมพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหังถึงแม้ใจเรา จะไม่ได้ไปคิดว่าจะลดกิเลสอย่างไรแต่ใจเราก็จะเป็นกุศลมีใจจดจ่ออยู่ในภาพพระพุทธเป็นพุทธานุสติกรรมฐานมีใจจดจ่ออยู่ในพุทโธธัมโมสังโฆถือว่าเป็นธรรมานุสติกรรมฐานมีใจจดจ่ออยู่ในรูปพระสงฆ์อันเป็นคุณครูบาอาจารย์ของท่านอันนี้เรียกว่า สังฆานุสติกรรมฐานการที่มีใจระลึกถึงอยู่ตลอดเวลาแบบนี้แล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรง ส่งเสริมให้ปฏิบัติ เพราะอยู่ในกรรมฐานทั้ง40นะครับ การที่ เราระลึกถึงแบบนี้เป็นอารมณ์อารมณ์เราก็จะเป็นฌานเขาเรียกฌานคือความชินชินในทรงชินในอารมณ์ที่ทรงความดีเขาเรียกอารมณ์เป็นฌานนะครับถ้าทรงความชั่วนี่เรียกฌานไม่ได้นะครับถือว่าเป็นสาวกของเทวทัตบิดเบือนคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับขาดปัญญาที่จะ แนะนำผู้คนให้ เดินทางที่มันได้ถูกต้องจริงๆพยายาม เปลี่ยนแปลงคำสอนนะฮะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ดี ก็จะหาเหตุผลมาสนับสนุนตัวเองสนับสนุนกิเลสตัวเองว่าไม่ดีเพื่อให้ตัวเองนั้นเป็นศาสดาขึ้นมาใหม่หรืออย่างไรก็อันนี้ก็สุดแท้แต่ที่จะพิจารณากันนะครับท่านผู้ชมเป็นผู้ที่มีปัญญานะครับและผมก็ไม่ตำหนิผู้ที่ไปกราบไหว้วัตถุมงคลผู้ที่ไปกราบไหว้เทวดาพญานาคเพราะถ้าเขากราบไหว้แล้วเขาทำความดี ทำความดีตามที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับเพราะกำลังใจคนไม่เท่ากันเขาทำได้แค่นี้ ก็ไม่ไปสู่อบายภูมิและที่สำคัญคือไม่ไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายแตกแยกให้กับสังคมอันนี้ผมขออนุโมทนานะครับก็มีหลาย หลายท่านมีความวิตกกังวลในเรื่องที่ผมพูดมานี้แหละว่าไปกราบไหว้เทวดากราบไหว้ต้นไม้เนี่ย เขาบอกมันไม่ใช่ทางหลุดพ้นเขาพูดถูกครับว่าไม่ใช่ทางหลุดพ้น ทางหลุดพ้นต้องไปปฏิบัติธรรมโดยตรง และกำลังใจเรามีไหม ถ้ากำลังใจเราไม่ถึงขนาดการปฏิบัติแบบนั้นเราก็มากราบไหว้เทวดานะครับจิตมันก็ระลึกถึงเทวดาอยู่เสมอมันเป็นกรรมฐานนะครับ1ใน40กรรมฐานคือเทวตานุสติกรรมฐานนี่ผมยกตัวอย่างให้เห็นและให้ท่านมีความสบายใจเพราะท่านก็เป็นคนดีนะครับท่านจะกราบไหว้อะไรท่านจะกราบไหว้ก้อนหินแต่ท่านปฏิบัติความดีท่านก็กราบไหว้ไปสิครับ แต่อย่าลืมว่า คุณพระรัตนตรัยเราต้องมีอยู่ในใจและเข้าใจแยกให้ออกว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เราหลุดพ้นอะไรคือสิ่งประกอบส่งเสริมสนับสนุนให้จิตเรามันมีความดีทำความดีครับก็เพราะกำลังใจของคนที่แตกต่างกัน มีมากน้อยไม่เท่ากันจริตของคนที่แตกต่างกันและประเภทของคนก็มีอยู่หลากมากมายหลากหลายประเภทที่พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส แบ่งเอาไว้ นะครับการปฏิบัติจึงต้องแตกต่างกันไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนกันไม่งั้นก็เป็นพระอรหันต์กันหมด นะครับหรือไม่ก็ ตกนรกกันหมดไม่มีใครไปอยู่สวรรค์ไม่มีใครไปอยู่ชั้นพรหมไม่มีใครเป็นพระอรหันต์ก็สู่พระนิพพาน นะครับเพราะจริต กำลังใจ ประเภท ของคนที่ แตกต่างกันและมีไม่เท่ากัน จึงต้องมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันเราอย่าไปตำหนิทำลายกำลังใจศรัทธาของเขาเราควรส่งเสริมศรัทธาของเขาและเอาสิ่งที่เขาศรัทธานั้นมาเป็นปัจจัยให้เขา เข้าสู่พระพุทธศาสนาและสามารถปฏิบัติจิตไปทีละน้อยตามกำลังใจ เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสอันนี้ผม ขออนุโมทนาหากปฏิบัติกันได้แบบนี้นะครับจึงเหมาะสมที่จะเป็นผู้นำด้านจิตวิญญาณอย่างแท้จริง นะครับ แต่ถ้าหากเมื่อใดที่เราไปทำลายศรัทธาเขานะครับความแตกแยกในสังคมก็เกิดขึ้นโดยที่จะเอาแต่ธรรมะพระพุทธเจ้าอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้มองสังคมรอบข้างนะครับข้อดีข้อเสีย นะครับเอามาชั่งน้ำหนักดูแล้วทำอย่างไรจะโน้มน้าวให้เขาเข้าสู่และสิ่งที่เขาปฏิบัติอยู่ให้เกิดประโยชน์ต่อสภาวะจิตของเขาด้วยอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับผมอาจจะพูดเร็วบ้างช้าบ้างเพราะว่าเวลามันคือตัวกำหนดที่ผมไม่อยากให้เวลามันยาวมากเดี๋ยวท่านจะไม่อยากเข้ามาชมมาฟังแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผ่านเข้ามาแล้วก็ฟัง นะครับ คลิป ทุกคลิปที่ผมพูดมาก็ส่วนมากก็จะเป็นคลิปในเรื่องของการยกระดับจิตวิญญาณนั่นแหละครับและจะไม่ทำลายศรัทธาของใครส่งเสริมศรัทธาและขอให้เข้าใจในศรัทธานั้นด้วยว่า เป้าหมายศรัทธานั้นคืออะไรเป็นปัจจัยส่งเสริมให้เรามาเข้าสู่พระพุทธศาสนาไหม เรามีอะไรอยู่ในหัวใจคือพระรัตนตรัยไหมตรงนี้ แค่เพียงเราแยกให้ออกใช้ปัญญาแยกแบบเบื้องต้นเพียงเท่านี้ก็ถือว่าท่านเป็นคนดีมีปัญญาในระดับหนึ่งแล้ว นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ท่านที่เพิ่งเข้ามาพบใหม่ยังไม่ได้กดติดตามถ้าชอบ กดติดตามกันไว้ครับผมนำความเป็นจริงของสภาวะจิตและความเป็นจริงของการปฏิบัติมาพูดนะครับจากประสบการณ์ จากความรู้ที่มีไม่มากนักนะครับแต่การปฏิบัตินั้นมันทำให้เราได้เข้าใจอะไรต่างๆกระจ่างชัดเจนตรงไปตามความเป็นจริงและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกท่านครับ